สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Holy Miss ช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับไพ่ทาโร่ ไพ่ออราเคิล และศาสตร์แห่งการทำนายด้วยไพ่ โดยที่เราจะชวนทุกๆท่านมาศึกษามาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆไปพร้อมๆกับเราค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับช่วง Holy Miss Holy Miss ที่เราจะเอาตำนานเอาเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับไพ่เนี่ยมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ซึ่งก็อยู่กับสำรับ Occult Tarot ค่ะ และปีศาจหรือว่าไพ่ที่เราจะนำเสนอในวันนี้เนี่ยก็คือไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่ Eight of Wands นะคะ ที่แทนด้วยปีศาจ Ronove หรือว่า Ronove ค่ะ Ronove เนี่ยเป็นปีศาจอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด จาก arsgoetia นะคะ ซึ่งถูกบอกว่าเขาเป็นทั้งมาควิสทั้งเอิร์นแห่งนรก ซึ่งบางครั้งแล้วเนี่ยก็มีการเทียบชั้นว่าเป็นเขาหรือว่าเป็น prince เป็นแบบเป็นเขาหรือว่าเป็นเจ้าชายในบางที่มาด้วยนะคะ โดยที่เขาควบคุมกองทัพอยู่ สิบเก้า หรือว่า ยี่สิบ กอง ซึ่งมันก็ไม่ได้มีการระบุละเอียดนักนะคะ เพราะว่าแต่ละที่มาของโรโนเวเนี่ยค่อนข้างจะมีข้อมูลที่แตกต่างกัน แล้วก็ข้อมูลน้อยมากเลยค่ะ รวมถึงรูปลักษณ์ของโรโนเวด้วย คือเขาแบบไม่ได้มีการบอกอะไรชัดเจนเลย บอกเพียงแค่ว่าเป็นอสุรกายที่ถือไม้เท้า แต่ก็มีบอกเหมือนกันว่าบางทีเขาปรากฏเป็นคล้ายๆกับมนุษย์นะคะ เป็นชายที่มีใบหน้าหล่อเหลาดูเป็นมิตร สวมมงกุฎแล้วก็ถือไม้คทา และบางทีอาจจะมีการขี่อยู่บนหลังของอสุรกาย หรือว่าขี่อยู่บนม้าด้วยค่ะ ก็ดูเหมือนแบบเป็นมนุษย์เป็นคล้ายๆกับราชวงศ์แล้วก็ขี่บนหลังม้าอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันค่ะ หน้าที่ของโรโนเวนะคะ บอกว่าเขาเป็นผู้ที่คอยมายังโลกเพื่อรับวิญญาณทั้งคนทั้งสัตว์ที่ใกล้จะหมดอายุขัย ซึ่งโรโนเวเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ชอบหรือว่าไม่สนใจในความขัดแย้งต่างๆ ก็คือแค่ทำตามหน้าที่ของตัวเองอะค่ะ ไม่สนใจเรื่องการเมืองในนรกการต่อสู้กับเทวทูต เขาอะชอบที่จะให้ความช่วยเหลือกับเหล่าปีศาจกับเหมือนบางทีผู้อัญเชิญที่ต้องการความช่วยเหลือเขาตามความสามารถที่เขามีมากกว่า ก็คือโรโนเวเนี่ยเป็นปีศาจที่รักสันติมากๆเลยนะคะ และก็เมื่อเขาบอกว่าเขาชอบช่วยเหลือตามความสามารถของเขาเนี่ย แล้วความสามารถของเขาคืออะไร ความสามารถของเขาที่ใช้ในการช่วยเหลือผู้อื่นที่โดดเด่นที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของภาษาค่ะ โดยที่มีการบอกว่า Ronove เนี่ยเขามีความรู้ความเข้าใจในทุกภาษาที่มีอยู่เลยนะคะ คือบอกว่า every language existent ก็คือมีภาษาไหนเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นภาษาสัตว์ ภาษาคนภาษาเก่าแก่โบราณภาษาของธรรมชาติเนี่ยเขาเข้าใจได้หมดเลย และ เขาเนี่ยสามารถพูดออกเสียงได้เหมือนเจ้าของภาษาเลยนะคะ ไม่ไม่พอค่ะ คือเขาอะพูดได้และยังสามารถถ่ายทอดความรู้เหล่านี้ได้อย่างดีด้วย ก็คือเนื่องจากเขาเชี่ยวชาญใช่ไหมคะ เขาก็เลือกใช้คำพูดที่จะไปสอนคนอื่นได้ดีได้เก่ง คือสอนแล้วคนอื่นเข้าใจ ดังนั้นแล้วเนี่ย ด้วยวาทศิลป์ของเขานะคะ มันก็เลยทำให้ เขาเนี่ยสามารถ ใช้ คำพูดได้อย่างเก่งกาจแบบพูดจาไพเราะน่าฟัง และก็มีการบอกว่าเขาเป็นปีศาจที่พูดมากด้วยค่ะ แต่ว่าไอ้การพูดมากของเขาเนี่ยไม่ได้พูดมากน้ำไหลไฟดับนะคะ คือการพูดของเขาเนี่ยพูดมากแต่สามารถกล่อมเกลาจิตใจจูงใจคนอื่นด้วยคำพูดได้ แต่ถ้าแค่คำพูดไม่พอที่จะเปลี่ยนใจจูงใจอะไรคนอื่นนะคะ จริงๆแล้วเขามีความสามารถอื่น ก็คือเขาสามารถเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของตัวเอง หรือว่าบิดเบือนการรับรู้ของผู้ชมผู้ฟังได้ด้วยค่ะ โดยรวมถึงการบิดเบือนความคิดโดยตรงด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ตัวเขาเนี่ยก็คือมักจะใช้คำพูด มักจะใช้การที่แบบเหมือนบิดเบือนการรับรู้ก่อนแล้วค่อยไปใช้การที่บังคับควบคุมความคิด ทำให้ ตัวเขาตัว Ronove เองเนี่ยหรือว่าตัวปีศาจคนที่เขาช่วยเหลือเนี่ยจะถือไพ่เหนือกว่าในการต่อรองทำข้อตกลงต่างๆ ทำให้ผลออกมาเนี่ยเป็นไปด้วยดี ก็คือ Ronove เนี่ย นอกจากจะมีความรู้สามารถใช้คำพูดจาอะไรใช้ภาษาได้อย่างดีอ่ะ คือเขาสั่งสอนได้ด้วยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้อัญเชิญ ไม่ว่าจะเป็นปีศาจที่อยู่ใต้บังคับบัญชามาขอความช่วยเหลือของเขาก็จะได้เรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้และก็เอาไปปรับใช้ตามสถานการณ์ของแต่ละคนค่ะ ดังนั้นแล้วอ่ะมันก็เหมือนกับว่าทักษะที่ Ronove มีเนี่ยเหมาะสมในการเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักพูดเป็นผู้ประกาศต่างๆนะคะ แต่นอกเหนือจากทักษะเหล่านี้แล้วเนี่ยบอกว่าตัว Ronove เนี่ยสามารถที่จะมอบการสนับสนุนโดยมอบเป็นผู้รับใช้เป็นบริวารที่จงรักภักดีให้แก่ผู้อัญเชิญให้แก่ปีศาจต่างๆได้นะคะ แล้วก็ช่วยเหลือในการผูกสัมพันธ์สร้างมิตรภาพที่เท่าเทียมกันเคารพซึ่งกันและกัน ซึ่ง สามารถ ช่วยในความสัมพันธ์ต่างๆให้มีการพัฒนาการไปในทางที่ดีด้วย มันก็เลยเข้ากับนิสัยของเขามากที่เขาเป็นปีศาจที่รักสันติ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่เขาสนับสนุนและก็ช่วยเหลือผู้อื่น คือเขาช่วยในเรื่องของการสร้างความมั่นใจค่ะ คือเขาช่วยให้คนที่มาอัญเชิญเขาติดต่อกับเขาเนี่ย ขอความช่วยเหลือ เกิดความมั่นใจขึ้นมา มีความมั่นใจมากขึ้นในการเผชิญหน้าในสิ่งที่กลัว สามารถก้าวข้ามความกังวล ลดความรู้สึก ที่แบบรู้สึกว่าขาดความมั่นใจ รู้สึกด้อย รู้สึกไม่มั่นคงอะไรต่างๆเนี่ย คือเหมือนลดความรู้สึกเหล่านั้นไป ทำให้ ตัวของคนที่มี ที่มาติดต่อกับ Ronove เนี่ย เกิดความเชื่อมั่นในตัวเอง ทำให้ พอเราเล่ามาถึงขนาดนี้แล้วอะ พลังของตัว Ronove จะค่อนข้างเป็นพลังที่ช่วยพัฒนาในระดับบุคคลมากกว่าจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าเขามีความสามารถเพียงแค่นี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการ บอกมาตามแหล่งข้อมูลนะคะ ว่าตัว Ronove มีพลังในเชิงกายภาพด้วย ซึ่งมันก็จะคล้ายคลึงกับปีศาจอื่นๆ คือพลังซ้ำๆกันนะคะ มีพลังแห่งความมืด สามารถควบคุมกองทัพ สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างของตัวเองได้ แล้วก็มีร่างกายแบบปีศาจที่แข็งแกร่งรวมถึงความสามารถทางภาษาของเขาที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยสามารถสื่อสารกับสัตว์กับมนุษย์กับตัวตนอื่นๆที่มีภาษาได้ ซึ่ง นับว่าหากตัว Ronove เนี่ยเอาจริงขึ้นมานะคะ คือในการต่อสู้เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งไม่แพ้ใคร ก็คือบางทีแล้วเรียกพวกสัตว์พวกอะไรที่เขาสื่อสารมามาช่วยในการต่อสู้ด้วยก็ได้ค่ะ และเมื่อเราหาข้อมูลต่อไปนะคะ ปีศาจรักสันติอย่าง Ronove เนี่ยมีปีศาจตนไหนในนรกที่เขาสนิทสนมมีความสัมพันธ์อันดีด้วยไหม ก็บอกเลยค่ะว่าเขาเป็นปีศาจนิสัยดี ย่อมมีมิตรมีเพื่อนฝูงนะคะ เขามีปีศาจที่มีความสัมพันธ์อันดีด้วย สองตนค่ะ ที่เราไปเจอมานะคะ ตนแรกก็คือฟอร์เนียส แล้วก็อีกตนหนึ่งก็คือบาตินค่ะ สำหรับฟอร์เนียสนะคะ บอกว่าเป็น Marquis of Hell เช่นเดียวกันกับตัว Ronove นะคะ และก็ยังมีพลังเกี่ยวกับภาษาเกี่ยวกับวาทศิลป์คล้ายคลึงกันด้วย รวมถึงเป็นผู้สร้างความสัมพันธ์ สร้างความรัก สร้างมิตรภาพในหมู่เพื่อนฝูง และสร้างมิตรภาพอันดีกับศัตรูคู่แข่งอีกด้วยค่ะ ถือว่า ส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีในสังคม แม้ว่าในสังคมนั้นจะมีการแข่งขันกันก็ตามนะคะ ทำให้เวลาที่ตัว Ronove กับฟอร์เนียสนะคะ เหมือนช่วยเหลือกันเนี่ย ก็คือจะส่งเสริมกันและกันในเรื่องของการพูดจาส่งเสริมความสัมพันธ์เนี่ย มัน มันส่งเสริมกันมากๆเลยอะค่ะ พลังของเขาถ้าเกิดแบบควบคู่กันไปแล้วเนี่ย ก็คือน่าจะสร้างโลกที่สงบสุขได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นปีศาจจริงๆนะคะ ในขณะเดียวกันความเชื่อมโยงระหว่าง Ronove กับปีศาจบาซินเนี่ยนะคะ จะเกี่ยวข้องในเชิงของพลังที่ว่าตัว Ronove เนี่ยสามารถสื่อสารกับสัตว์ต่างๆได้ แล้วก็บาซินก็เหมือนกัน สามารถสื่อสารกับสัตว์ต่างๆได้เช่นเดียวกัน แล้วก็สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้อื่น ทำให้ผู้ที่สื่อสารปีศาจสองตนนี้เนี่ยนะคะ ก็คือ Ronove กับบาซินเนี่ย คือจะเหมือนหัวสมองแล่นนะคะ มีไอเดีย มีความมั่นใจ ส่งเสริมศิลปะต่างๆ แล้วก็ส่งเสริมการสร้างสรรค์ต่างๆ ให้เกิดขึ้นได้ค่ะ และก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับข้อมูลที่เราหาเจอมาของปีศาจ Ronove บางทีแล้วอ่ะ มันจะมีการที่แบบเหมือนข้อมูลดูออกทะเลไปหน่อยดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องดูเหมือนเป็นข้อมูลเรื่องแต่งนะคะ เราก็เลยไม่ได้เอามาเข้าในการที่เล่าเรื่องราวของ Ronove ไปนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเรามาดูต่อสำหรับการเชื่อมโยงระหว่าง Ronove และไพ่ Eight of Wands กันดีกว่าค่ะไพ่ Eight of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรวดเร็วการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่และการเดินทางนะคะ โดยถ้าเกิดไพ่ใบนี้เนี่ยขึ้นมาในลักษณะ upright เนี่ยจะถือว่าเหมือนกับเป็นการบ่งบอกว่าณขณะนั้นน่ะคือเหมือนคนที่ถูกทำนายเนี่ยกำลังลุยไปโดยที่ว่าเหมือนลุยไปไม่สนอะไรเลยไม่มีอุปสรรคอะไรเลยถึงมีก็คือแบบสามารถลุยไปได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะคะ และก็นอกจากนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้เนี่ยมีนัยยะที่บ่งบอกถึงการเริ่มต้นที่เกิดจากการลงมือทำรวมถึงบอกถึงเรื่องของข่าวสารซึ่งมันก็หมายความว่าถ้าเกิดคนที่ได้ไพ่ใบนี้เนี่ยบางทีอาจจะได้รับรู้ข่าวสารสำคัญที่อาจจะมาเป็นการเตือนก็ได้อาจจะเตือนให้ระมัดระวังเตรียมตัวในบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นมันก็เชื่อมโยงกับการเริ่มต้นด้วยนะคะแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันทำให้นอกจากตัวไพ่ใบนี้เนี่ยบอกถึงการเริ่มต้นแล้วมันก็เลยบอกบอกถึงการสิ้นสุดด้วยก็คืออาจจะเป็นในๆว่ามันจะได้เวลาแล้วที่เราจะได้หยุดทำในสิ่งที่ทำอยู่ก็คืออาจจะรีบเร่งไงคะมีข่าวสารมาว่าต้องรีบจบงานแล้วช่วงนี้มันก็เลยเป็นช่วงที่อะไรทุกอย่างมันรวดเร็วไปหมดมันรีบร้อนไปหมดนะคะแต่ว่า ถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาเป็นแบบ upright เนี่ย มันจะบ่งบอกถึงแนวโน้มว่าการรีบเร่งการจบงานการเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันจะเป็นแนวโน้มที่ จะเป็นไปในทางที่ดีอะค่ะ และก็อาจจะมีการเฉลิมฉลองตามมาด้วย ซึ่ง ในไพ่ใบนี้เนี่ยก็จะมีคำแนะนำนะคะ ว่าให้เจ้าชะตาให้คนที่ถูกทำนายเนี่ยรอรับสิ่งใหม่ๆเลย หรือบอกว่าตอนนี้คุณอาจจะรีบเร่งใจร้อนเกินไป ซึ่งมันไม่เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือไม่ว่าคุณจะรีบขนาดไหนเนี่ย บางทียังไงก็ตามคุณก็ยังต้องรอคนอื่นอยู่ ดังนั้นไม่ต้องรีบก็ได้ ใจเย็นๆก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือความหมาย และคำแนะนำจากไพ่ Eight of Wands Upright ค่ะ แต่สำหรับความหมายของ Eight of Wands กลับหัวหรือว่า Reverse เนี่ย ความหมายจะเกี่ยวข้องกับผลกระทบ แล้วก็ความรู้สึกถูกกดดันที่เกิดจากการรีบเร่ง จากการใจร้อน หรือว่าการกระทำโดยที่ไม่ได้คิด ไม่ได้ตั้งใจ ทั้งบางทีอาจจะเป็นการกระทำของตัวผู้ที่ถูกทำนายเอง หรือว่าอาจจะเป็นการกระทำของคนรอบข้างนะคะ แต่ว่ามันส่งผลให้กับผู้ที่ถูกทำนายด้วย ก็คืออาจจะมีความรู้สึกแบบเกิดความรู้สึกผิด เกิดความไม่พอใจ เกิดการหึงหวงก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นไพ่ Eight of Wands Reverse นะคะ บ่งบอกถึงการที่มีการหึงหวงกัน และบางทีมันอาจจะเกิดมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย ถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับการเดินทางเราบอกไปว่า Eight of Wands Upright มีความหมายในเชิงถึงบ่งบอกถึงจะมีการเดินทางเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่า Eight of Wands Reverse เนี่ยจะบ่งบอกถึงการล่าช้าในการเดินทาง อาจจะมีการต้องเลื่อนต้อง cancel ไป ซึ่งบางทีแล้วเนี่ยการเลื่อนการ cancel เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะเลื่อน cancel เป็นเพราะตัวผู้ที่ถูกทำนาย แต่ว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกี่ยวกันน่ะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นกระทันหันที่มันทำให้ผิดแผนไปหมดนะคะ ก็อย่างไรก็ตามสำหรับ Eight of Wands Reverse เนี่ยก็ จะบ่งบอกถึงการเตรียมตัวถึงสิ่งที่แบบเหมือนเราไม่ได้คาดคิดถึงการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเอออาจจะต้องมีการเปลี่ยนแผนเปลี่ยนอะไรนะคะ แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เราทำไปโดยที่ไม่คิดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เรามาโยงกันดีกว่าว่าตัวไพ่ Eight of Wands กับตัวปีศาจ Ronove เนี่ย มีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวนะคะ บอกเลยว่าไม่ไม่รู้สึกไม่รู้สึกถึงความเชื่อมโยงกันเลย ไม่รู้สึกถึงความเกี่ยวข้องกันเลยนะคะ คือถ้าให้คะแนนเนี่ยเชื่อมโยงได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องของการเตรียมตัวเตรียมพร้อมจะเจอสถานการณ์อะไรต่างๆ เพราะว่าคือตัว Ronove เนี่ยเหมือนจะเสริมสร้างความมั่นใจนะคะ ก็คือน่าจะในเชิงนี้ได้อยู่นิดนึง แต่ว่า ในเรื่องของตัว Ronove ที่จะเป็นคนที่ชอบสั่งสอนชอบแบบชอบพูดเกี่ยวกับเรื่องภาษาเรื่องของการแบบฝึกฝนให้เกิดแบบเกิดความมั่นใจในตัวเองเนี่ย ถ้าแม่หมอคิดว่า สิ่งที่มันใกล้เคียงกว่ามันจะไม่ใช่ Eight of Wands แต่ว่าน่าจะเป็น Eight of Pentacles มากกว่าที่จะบ่งบอกถึงการเรียนรู้การฝึกฝนที่ทำให้เกิดความชำนาญนะคะ แล้วมันก็ตามมาด้วยความมั่นใจอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว สำหรับไพ่ใบนี้ไพ่ Eight of Wands กับปีศาจ Ronove นะคะ แม่หมอบอกเลยว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เกินพอค่ะ เพราะว่า ไม่รู้สึกถึงความสื่อกันเลยนะคะ แต่ว่า ถ้าผู้ชมผู้ฟังมีความรู้สึกที่ว่ามันมีการเชื่อมต่อเชื่อมโยงกันอยู่นะ ก็บอกกันมาได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับ ขอจัดไพ่เล็กน้อยค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับเรื่องราวของปีศาจ Ronove กับไพ่ Eight of Wands นะคะ ไม่ทราบว่าทุกคนมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างคะ รู้สึกว่า เจอความเชื่อมโยงของปีศาจตัวนี้กับไพ่ใบนี้ตรงไหนไหมคะ ถ้าเจอเนี่ยก็บอกกันมาได้นะคะ แล้วก็ถ้าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรชอบไม่ชอบมีข้อติชมมีคำแนะนำอยากจะเสริมข้อมูลอะไรตรงไหนคอมเมนต์กันมาได้ค่ะ และหากว่าเรามีข้อผิดพลาดอะไรอย่างเรื่องของการออกเสียงเนี่ย อืม มันมีหลายคำชื่อตัวปีศาจที่เราไม่ค่อยมั่นใจอย่าง Ronove เองเนี่ยก็ไม่ชัวร์นะคะ อย่างปีศาจ โฟเนียสเนี่ยนะคะ ก็ ก็ Google แล้วอะค่ะ มันพูดแบบนี้แต่ก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าอ่านผิดอะไรยังไงก็ขออภัย บอกเรา correct กันมาได้นะคะ แต่ยังไงก็ตามเราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปคลิปนี้นะคะ และก็อยากจะให้ทุกท่านติดตามรับชมรับฟัง Holy Miss กันต่อไป ว่าเราจะมีเรื่องราวมีตำนานอะไรมานำเสนอเกี่ยวกับปีศาจจากสำรับ Occult Tarot กันอีกนะคะ ไม่ใช่ปีศาจจากสำรับ Occult Tarot ปีศาจจาก arsgoetia ที่ไพ่ สำรับ Occult Tarot ใช้เป็นตัวแทนของไพ่แต่ละใบนะคะ ก็ติดตามกันได้ค่ะ แต่สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ